นี้ก็ ในนามสถานีทีวี ยี่สิบสี่ สถานีประชาชนและก็สถานีเอเชียอัปเดตนะคะ วันนี้นะคะแนนก็ได้เอ่อลงไปทำข่าวพื้นที่สถานีกลางบางซื่อในโครงการเปิดตัวบ้านเพื่อคนไทยนะคะ วันนี้ ถ้าได้รับชมถ่ายทอดสดใน YouTube Asia Update เนี่ยวันนี้นะคะจะเห็นว่าประชาชนมาเยอะมากนะคะ มาชมบ้านตัวอย่างนะคะ วันนี้คือประชาชนเนี่ยมาชมบ้านตัวอย่างนะ ยังไม่ใช่ เอ่อจองนะคะ เพราะว่าจองเนี่ยจะต้องจองผ่านเว็บไซต์นะคะ ส่วนจะผ่านหรือไม่ผ่านอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยท่านนายกนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ ก็ได้กล่าวว่าถือเป็นวันดีมากๆที่ได้มาเห็นห้องตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม กับนโยบายนี้ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งนโยบายของท่านนายกแพทองธารนะคะ มีคนไทยมากกว่า ห้าจุด แปดเจ็ด ล้านครอบครัวนะคะ หรือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีบ้านเป็นของตัวเองรวมทั้งแอดมินด้วยค่ะ <laughs> นะคะ รัฐบาลนี้เน้นย้ำเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มให้เข้าถึงนะคะ สวัสดิการทุกอย่างของรัฐค่ะ บ้านเพื่อคนไทยจะช่วยสนับสนุนผู้ที่เริ่มทำงาน พยายามจะเก็บเงินเพื่อมีบ้าน และ แต่พอมีเงินเก็บไปบ้านก็ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นความจริงนะคะ ต้องไปซื้อบ้านอยู่ไกลจากที่ทำงานใช้เวลาเดินทางไปกลับเนี่ย ครั้งละ หนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ ไปกลับก็ สาม ชั่วโมงนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ทุกคนรู้สึกเหนื่อยล้าเกิดผลกระทบกับรัฐบาลและประเทศ คนที่มีศักยภาพเหล่านั้นเนี่ยจะหมดแรง อ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ เราเนี่ยถ้าเกิดว่า เราอยู่ไกลจากที่ทำงานเนี่ย เวลาเราเดินทางเราหมดแรงนะ เพราะว่าไหนจะหนึ่งรถติด ไหนจะคนเยอะ ไหนจะอะไรอย่างนี้อีกนะคะ เออ แล้วท่านนายกนะคะ ก็ยังกล่าวต่อว่าประเทศชาติแทนที่จะพัฒนา ก็พัฒนาไม่ได้เท่าที่ควร หากประชาชนมีที่อยู่อาศัยใกล้ที่ทำงานก็จะประหยัดเวลา ทำให้ศักยภาพในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ รัฐบาลอยากให้ประชาชนมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ บ้านเพื่อคนไทยเป้าหมายยกระดับชีวิตของประชาชนนะ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องการ ขอขอบคุณกระทรวงคมนาคมที่ผ่านมาทำงานหนัก วันนี้คิดว่าหายเหนื่อยไปหนึ่งสเต็ปแล้วนะคะ และขอบคุณกระทรวงการคลัง ที่เป็นหลักใหญ่ในการช่วยกันทำโครงการนี้นะ ท่านนะ และทีนี้นะคะ ท่านนายกเนี่ยก็พาเดินชม เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ บ้านตัวอย่างเนาะ เป็นบ้านตัวอย่าง เป็นห้องตัวอย่าง เป็นคอนโดตัวอย่างนะ จะบอกว่าท่านน่ารักมาก ท่านเป็นกันเองกับผู้สื่อข่าว ท่านเป็นกันเองกับสื่อมวลชน น่ารักมาก นี่ขนาดเรานะ จริงๆ แนนก็เคยเจอท่านมาบ้างแล้วนะ แต่วันนี้แบบใกล้ชิดมาก ท่านน่ารักมาก น่ารักสุดๆ น่ารักฝุดๆเลยนะคะ ก็ ฝากด้อมส้มหน่อยเนาะ อย่าไปว่าท่านมากนักเลยนะ ท่านน่ารักขนาดนี้ ให้โอกาสให้รัฐบาลนี้ทำงานก่อนนะ อ่ะ แล้วใครสนใจบ้านเพื่อคนไทยนะคะ เดี๋ยวแนนจะแปะ เอ่อ คิว อาร์ code ให้ไปลงทะเบียนที่ คิว อาร์ code นะคะ หนึ่งโทรศัพท์ลงได้หลายท่านนะ เออ ก็ไปลงผ่านไม่ผ่านนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันที่ลงทะเบียนเนี่ย ผู้ลงทะเบียนต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ รายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดนั้นไปดูที่ คิว อาร์ code นะคะ